เทคนิคต่อไปครับ ต้มไข่บ่ให้มันแตก แล้วก็ปอกเปลือกง่ายครับเฮ็ดแบบใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเฮาล้างไข่ก่อนครับ ล้างเอาสิ่งสกปรก พวกขี้พวกอะไรมันออกครับ ก่อนที่ต้มครับ พอน้ำเดือดแล้วครับเราก็เอาไข่ลงเลยครับ จากนั้นเราก็เอาเกลือโรยเลยครับ ต้มให้น้ำเดือดประมาณเจ็ดนาทีครับ เดี๋ยวผมจับเวลาเลยครับ นาทีแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาออกไปนอกน้ำเย็นครับ ขีดผมมาเลยครับ เอามานอกน้ำเย็นเลยครับ นี่คือน้ำแข็งเราเอาใส่ในน้ำอุณหภูมิธรรมดาครับพอมันเย็นแล้วเราก็เอาไข่ลงเลยครับ แช่ทิ้งไว้จะเข้าครับ เดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกกันในเบื้องครับ นอกแล้วแล้วครับห้าสิมาปอกให้เบิ่งครับว่านี่ติดบ่ครับ นี่ครับมันก็สิบ่ติดครับ นี่ครับหน้าตาไข่เป็นแนวนี้ครับ บ่ติดเปลือกพร้อมครับ เทคนิคเฮ็ดง่ายๆครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือเทคนิคการต้มไข่ บ่ให้มันแตกแล้วก็ เวลาปอกเปลือกบ่ติดครับง่ายๆเลยครับต้มง่ายๆครับ เบิ่งไข่เหลืองกับสุกงามครับ ให้พายเบิ่งเลยครับ นี่ครับ สุกงามบ่ครับ ลอง ลองเฮ็ดตามมึงเด้อครับเฮ็ดง่ายๆครับบ่หลายขั้นตอน แต่มีเทคนิคครับ
ถ้ามักคลิปนี้แล้วกดไลก์กด Subscribe ให้ผมแหน่เด้อ